พี่น้องออน Mom's Menu ในวันนี้นะคะ
ค่ะ
ดูภูมิใจนำเสนอมาก
นำเหนอนำเหนอนำเหนอ
เป็นเมนูเค้กแล้วเค้กที่หลายครอบครัวชอบมาก
ค่ะ
แล้วเด็กๆชอบมากทำการสำรวจมาจากลูกดิฉันแล้วคือชีสเค้ก
ค่ะ
แต่ใส่ประโยชน์เข้าไปด้วยเน่ดูเป็นดูเป็น
อ่า
MOM CLUB ไหม
ค่ะ
นั่นก็คืออะโวคาโดชีสเค้กค่ะไปดูกันดีกว่า
โอ้โหไปดูกันเลยดีกว่าแม่โนตพร้อมแล้วล่ะค่ะ
Mom's Menu.
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับโน้ตเป็นประจำนะคะ ช่วง Mom's Menu ทุกๆวันจันทร์แบบนี้ค่ะ แน่นอนเจอเจอกันนะคะ ก็มีเมนูพิเศษพิเศษมาฝากกันวันนี้รับรองว่าถูกใจทุกเพศทุกวัยเลยแหละค่ะ โดยเฉพาะน้องๆหนูๆใครที่เอ๊ะกินผักยากเหลือเกิน หรือว่ากินอะโวคาโดยากๆเนี่ยนะคะ เมนูนี้ถูกใจแน่นอนค่ะกับอะโวคาโดครีมชีสค่ะ จะมีส่วนผสมอะไรกันบ้าง ไปดูส่วนผสมกันเลยค่ะ
ส่วนผสมเมนู Avocado Cheesecake ถั่วพีแคร์หรือถั่ววอลนัททุบแล้วครึ่งถ้วย บิสกิตหรือขนมปังกรอบทุบแล้วครึ่งถ้วย อินทผลัมหั่นเป็นชิ้นเล็กครึ่งถ้วย ช็อกโกแลตสามช้อนโต๊ะ อะโวคาโดสี่ผลแบบแก่บดแล้ว มะนาวสองลูก น้ำผึ้งห้าช้อนโต๊ะ ครีมชีสแบบก้อนจำนวนหนึ่งก้อน
ส่วนผสมพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาลงมือทำเมนูอะโวคาโดครีมชีสกันเลยดีกว่าค่ะ เริ่มจากส่วนของฐานขนมก่อนนะคะ ก็จะเลือกใช้นี่ค่ะ บิสกิตหรือว่าขนมปังกรอบนะคะ ที่เราทุบเอาไว้ บดละเอียด ตามด้วยนี่ค่ะ ถั่วพีแคนะคะ หรือว่าถั่ววอลนัทก็ได้ค่ะ แล้วแต่ชอบเลยนะคะ ผลไม้นะคะ เราเลือกใช้อินทผลัมค่ะ อันนี้ดีมากเลยนะคะ เพราะว่าช่วยเรียกน้ำนมแม่ได้ดีด้วยนะคะ อีกหนึ่งส่วนผสมสุดท้ายของฐานของเราค่ะ ก็คือช็อกโกแลตนั่นเอง ใส่ลงไปเลย โอ้โห เราใช้ประมาณสามช้อนโต๊ะนะคะ ก็คลุกเคล้าจนส่วนผสมของเราทั้งหมดเข้ากันนะคะ คลุกไปก็ได้ยินเสียงกรุบกรอบ ส่วนของฐานของขนมนั่นเองค่ะ อ่าเรียบร้อยแล้วค่ะ ส่วนของฐานขนมนะคะ เดี๋ยวเรามาบรรจุลงไปในถาดขนมของเรากันค่ะ ก็เริ่มจากใส่ลงไปนะคะ แล้วก็อัดลงไปให้แน่นๆ ใต้ถาดขนมค่ะ ให้หนาสักนิดนึงนะคะ เราก็กดอัดส่วนผสมของส่วนฐานของเราให้แน่นที่สุดเลยนะคะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่เลย ส่วนของฐานขนม เราจะนำไปแช่ในตู้เย็นนะคะ ช่องธรรมดาทิ้งไว้ประมาณ สามสิบ นาทีค่ะมาถึงการทำส่วนของตัวครีมชีสนะคะ ทำง่ายๆไม่ยากเลยค่ะ นำเนื้ออะโวคาโดข้างในนะคะ มาใส่ เครื่องปั่นของเราเลยค่ะ เราเลือกเป็นผลอะโวคาโดที่แก่นิดนึงนะคะ รสชาติก็จะ อร่อยขึ้นนิ่มขึ้นปั่นง่ายด้วยค่ะ อ่าส่วนผสมปั่นเข้ากันแล้วนะคะเราจะใส่ตัวครีมชีสแล้วก็ผิวมะนาวต่อค่ะ แล้วก็ใส่ผิวมะนาวด้วยค่ะที่เมื่อกี้เราบีบน้ำมะนาวออกมานะคะฝานเป็นบางๆค่ะเพราะเวลาเคี้ยวเนี่ยจะได้สัมผัสของผิวมะนาวแล้วก็ได้รสชาติที่ อร่อยยิ่งขึ้นด้วยค่ะ เอาละค่ะตอนนี้นะคะเราปั่นจนครีมชีสของเราเนี่ยเนียนได้ที่แล้วค่ะเดี๋ยวเราจะมาตักส่วนของครีมชีสข้างบนนี้นะคะวางลงบนฐานของขนมที่เมื่อกี้เราใส่เข้าตู้เย็นพักเอาไว้ค่ะ พอเรียบเนียนแล้วนะคะเดี๋ยวตักส่วนของครีมชีสวางลงบนฐานเลยค่ะ สำหรับส่วนผสมของอะโวคาโดครีมชีสเนี่ยนะคะก็ปาดครีมชีสหนาหน่อยนึงค่ะก็จะได้ เนื้อที่อร่อยเข้ากับฐานพอดีนะคะเพราะว่าฐานของเราเข้มข้นมากๆ แล้วก็โรยหน้านะคะด้วยส่วนผสมของ ฐานที่เราทำเมื่อกี้นี้ค่ะ แล้วเราก็นำเข้าตู้เย็นนะคะแช่ทิ้งไว้อีกครึ่งชั่วโมงค่ะเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยสำหรับขั้นตอนของเมนูครีมชีสอะโวคาโดค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะชีสเค้กอะโวคาโดขนมแสนอร่อยที่ทานกันได้ทั้งครอบครัวเลยนะคะถูกใจทั้งคุณแม่คุณลูกถ้าใครมีเมนูอร่อยๆแบบนี้นะคะส่งมาร่วมสนุกกันได้ค่ะที่ Facebook mom club dot mcot นะคะเมนูไหนถูกใจแล้วก็ได้รับการออกอากาศก็รับของรางวัลไปเลยค่ะวันนี้หมดเวลาแล้วพบกันใหม่วันจันทร์หน้ากับเมนูเด็ดที่จะมีมาฝากนะคะต้องรอดูกันค่ะว่าครั้งหน้าจะเป็นอะไรวันนี้แม่โน้ตลาไปก่อนแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
วัตถุดิบคุณภาพที่เราคัดสรรเพื่อเมนูนี้ อะโวคาโดอุดมไปด้วยแร่ธาตุและสารอาหารที่จำเป็นต่อร่างกาย และอินทผลัม คุณประโยชน์มากมาย เป็นผลไม้ไขมันต่ำ และยังช่วยเรียกน้ำนมสำหรับคุณแม่อีกด้วยค่ะ
Mom's Menu.
โอ้โฮ
พี่นอนอยากทาน
เป็นไงคะอยากทานด้วย ชิมแล้วเป็นยังไง?
วันนั้นไปต่อคิวเลย วันถ่ายทำไปรอเลย อร่อยมาก
ค่ะ
แล้วรู้สึกผิดน้อยกว่าชีสเค้กปกติ เพราะว่าพอทานเข้าไปมันจะรู้สึกว่าเหมือนเราทานอะโวคาโดส่วนที่เป็นชีสเค้กอะ
อา อา ๆ
แล้วข้างล่างก็แบบกรุบกรอบข้างล่างนี่เปลี่ยนได้ตามใจชอบนะคะ อาจจะเป็นขนมปังมาปนเป็นโอริโอหรือเป็นอะไรเงี้ยจริงแล้วเปลี่ยนได้เผื่อลูกชอบแบบไหนหรือว่าในบ้านมีแบบไหนไม่ต้องไปซื้อ
อืม อา เปลี่ยนได้ อา เพราะฉะนั้นเนี่ยอร่อยด้วย แล้วก็มีคุณค่าทางโภชนาการด้วยนะคะ มีที่นี่ที่เดียวเลย
อ้วนด้วยนะคะ
ฮะ
อ้วนด้วยก็กินระวังหน่อย
อ้วนด้วยนิดหนึ่งแต่ก็ต้องออกกำลังกาย เพราะฉะนั้นช่วง
อ่า
Mom's Menu ของเรานะคะ ถ้าคุณผู้ชมที่ชมอยู่แล้วมีเคล็ดลับหรือว่ามีเมนูอยากจะนำเสนอส่งมาที่รายการของเราได้เลยนะคะ
ค่ะ
ทั้งทาง Facebook Instagram ที่ mom club dot MCOT นั่นเองค่ะ
อันนี้เคล็ดลับเมนูนะคะแต่เคล็ดลับในการทานให้ไม่อ้วนเราก็ต้องออกกำลังกายไปด้วย
ใช่ ใช่
เวลาเราทานเราก็จะขยับขาด้วยอย่างนี้พร้อมกันก็จะออกกำลังกายไปด้วยไม่อ้วนเลยวันนั้นตุ๊กทานไปตุ๊กก็ขยับขาไปด้วยทำไมตื่นมาตัวเลขน้ำหนักที่ตาชั่งมันขึ้นก็ไม่รู้
อ่า นะ อ่าอันนี้อันนี้เป็นเป็นเขาเรียกเป็นวิธีการดูแลของแต่ละคนไปอ่ะแต่เดี๋ยวเราพักกันสักครู่ค่ะ
ค่ะ
ช่วงหน้ากลับมาชมกันต่อในช่วงของมามแชร์ แต่ก่อนพักเรามีคำคมดีๆมาฝากไปชมกันค่ะ